สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก่อนตายคนจะมีความรู้สึกอย่างไร ผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนในโลกนี้นะครับ อยากจะรู้นะ เพราะว่าแน่นอนว่าสักวันหนึ่ง เราเองก็จะต้องดำเนินชีวิตไปจนถึงวันที่เราตายถูกไหม แล้วเสี้ยววินาทีก่อนที่เราจะตายเนี่ยนะครับ หลายคนบอกว่าให้ทำใจให้สงบ ให้ทำใจให้ดี ให้นึกถึงแต่บุญแต่กุศลนะ เพราะอะไร เพราะเราหวังเราเชื่ออยู่ในใจแหละลึกๆ แม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาเองก็ตามนะครับ ก็กลัวอยู่ในใจลึกๆนั่นแหละว่าประเดี๋ยวถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตหลังความตาย สิ่งที่เราต้องไปเผชิญ หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไปแล้วเนี่ยนะ มันจะเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนหลายๆคนบอกว่าถ้าก่อนตายเนี่ย เรานึกถึงแต่เรื่องที่ดี เราจะไปสู่ภพภูมิที่ดี ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ เราก็เรียกว่าอสันนกรรมนะ คือกรรมที่เกิดก่อนตาย พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนวัวที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดอะ ใกล้คอกอะ ริมคอกอะนะครับ ในนั้นจะมีวัวหลากหลายเผ่าพันธุ์ยังไงก็ตาม แต่ถ้าคอกนั้นเปิดประตูนั้นเปิดออกมานะครับ วัวตัวแรกที่ออกมาจากคอกได้เนี่ย คือวัวที่อยู่ใกล้ที่สุด เพราะฉะนั้นจึงมีคำที่พูดกันอยู่เสมอว่าจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญที่สุดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญก็จริงนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะบอกว่าจิตสุดท้ายมันจะดีไม่ได้หรอกถ้าเราทำไม่ดีมาตลอดชีวิตถูกไหมนะ แล้วจิตสุดท้ายมันจะไม่ดีไม่ได้หรอกถ้าเราทำดีมาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นความสำคัญกว่าจิตสุดท้ายคือปัจจุบันที่เราทำอยู่นี่แหละครับ ถ้าเราสั่งสมกรรมดีมาตลอดนะ เราไม่ต้องไปกลัวหรอกจิตสุดท้ายจะเป็นยังไง เพราะว่าจิตสุดท้ายเนี่ยต้องดีแน่ๆนะครับ ในวันนี้นะครับผมลองอ่านงานวิจัยหลายๆงานนะที่เป็นวิทยาศาสตร์ ที่รวบรวมมานะครับ ในลักษณะที่ว่าถ้าคนเนี่ยใกล้จะตายแล้วเนี่ยนะฮะ <coughs> สภาวะก่อนที่คนจะตายเนี่ย เอาแบบเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเจอสภาวะอย่างไรนะ น่าสนใจมากเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยงานวิจัยเนี่ยเขามีเยอะนะครับ แต่ผมเอาลักษณะที่เจอ อ่า คล้ายๆกันแล้วว่าทุกๆงานวิจัยจะเจอเหมือนๆกัน เรียกว่าเป็น common นะ common behaviors ก็ได้ ที่เราจะเจอลักษณะเนี่ย คนจะตายแล้วจะมักจะนึกถึงอย่างเงี้ยครับ เจ็ดอย่างนี้ เจ็ดอย่างนะครับ แบบที่หนึ่งครับ เวลาจะตายแล้วเนี่ย เห็นเป็นแสงสว่างนะ อันเนี้ยก็เป็นหลายๆงานวิจัยพูดตรงกันว่าคนในช่วงประมาณสัก สามสิบ วินาทีสุดท้าย เขาเห็นเป็นแสงสว่างนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า light encounters นะครับ สอง นะครับ มีลักษณะที่เรียกว่า life review คือ มีการภาพเหตุการณ์ในอดีต จะดีจะไม่ดีที่เราทำมานั่นนะ มาเริ่มรีวิวรีวิวให้เรามองเห็นเป็นหนังที่ฉายอย่างเข้าใจแต่รวดเร็วไม่กี่วินาทีจบแต่เรารีวิวชีวิตเราได้ทั้งชีวิตเลย นี่เป็นลักษณะที่สองที่เราจะเจอก่อนที่เราจะตายนะครับ อันดับที่สามครับ คือลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่า out of body experience คือ มีประสบการณ์ในที่ว่าไม่มีร่างกาย เออไม่มีร่างกายนะเหมือนกับเรามีตัวเราอยู่นะแต่ไม่มีร่างนะ เห็นสภาวะ ล้อมรอบไปหมดนะครับ เออนั่นคือจิตหรือเปล่าน่าสนใจนะครับนี่คือลักษณะที่สามที่คนก่อนตายเนี่ยจะเจอได้นะครับ ลักษณะที่สี่นะครับ sensations of peace and love นะครับคือรู้สึกถึงความสงบและความรักที่อยู่รอบตัวเรา เป็นความรู้สึกที่อบอุ่น สงบมีความสุขอย่างมากนะครับ มันยิ่งกว่าความรักนะ อันนี้คือลักษณะที่สี่ที่พบได้ผมเข้าใจว่านี่คือปีตินะครับ ห้าครับ ในงานวิจัยเนี่ยพบว่ามีการที่ สภาวะใกล้ตายหรือก่อนตายเนี่ยในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับคนคนนั้นเนี่ยไป meeting deceased loved ones or spiritual entities คือเขาไปพบกับญาติเขาหรือคนที่เขารักที่เสียชีวิตไปแล้วนะหรือไปพบ ทูตอะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับทางจิตวิญญาณ นะจะเราอาจจะบอกเป็นยมทูตเป็นอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยนะครับไปพบก่อนที่เราจะตายไป นะครับนี่คือลักษณะที่ห้านะครับลักษณะที่หกครับ คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี่ย มันมันมีความเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นการเวลาที่มัน ผิดเพี้ยนไปเขาใช้คำว่า distorted นะครับหรือ เวลาเนี่ยมาดูเดินช้ามากเลยหรือ speed up ก็ได้จะเดินช้าหรือเดินเร็วก็ได้เอออันนี้เป็นสิ่งที่แปลกอยู่นะ outer time perception นะมีเรียกว่าเรามีความรู้สึกต่อเวลาเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากปกตินะครับ และอันดับสุดท้ายครับก็คือนะคนที่มีประสบการณ์ near death experiences เนี่ยนะครับเขาจะ มี transformation นะครับถ้าเขาฟื้นกลับมาได้ ครั้งนั้นแล้วเขายังไม่ตาย เขากลับมาได้นะครับถ้าเขากลับมาเนี่ย เขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะเขาจะมีนิสัยบางอย่างที่เปลี่ยนไปมีอุปนิสัยมีคุณค่ามีมุมมองต่อชีวิต ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่คือ near death experiences นะครับหรือในภาษา วิทยาศาสตร์ภาษางานวิจัยเนี่ยเราจะย่อว่า เอ็น ดี อี เอส นะครับ near death experiences นะครับซึ่ง เป็น สิ่งที่น่าสนใจนักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะศึกษา เรื่องนี้อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ common นะ occurrence ที่ที่เจอเนี่ยนะเจ็ดอย่างเนี่ยมักจะเจอคล้ายๆกัน นะครับก็ ผมคิดว่าในสภาวะตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถที่จะ ควบคุมตัวเองได้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเราจะควบคุมสภาวะตรงนั้น แต่สิ่งที่เราควบคุมได้แน่ๆเลยก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ย เราจิตใจเราเนี่ยดีหรือไม่ดีอยู่นะครับ ถ้าจิตใจเราดีเราไม่ต้องกลัวครับว่าวินาทีต่อไปเราจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันคือมันคือ concurrence มันคือตามไปเรื่อยๆนะจิตใจเราดีวันนี้ตอนนี้ นาทีต่อไปเราก็จะดี ถ้าวันนี้จิตใจเราไม่ดี เราทำไม่ดี เราทำบาปทำกรรม เรามีแต่ความอยากอยู่ในจิตใจ นะครับ วินาทีข้างหน้ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นวินาทีสุดท้ายก่อนตาย หรือจิตสุดท้ายก่อนตายจะเป็นอย่างไรเนี่ย ผมว่าสำคัญ น้อยกว่า ปัจจุบันว่าจิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ